ครับลุงลุงคิดถึงผมครับลุงเรียกหาผมเนี่ย
มึงไม่ฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยไม่ฟาร์มมึงก็ไม่ได้
ผมมาฟาร์มแล้วผมมาฟาร์ม
มาฟาร์มแล้วไปเอาเข้าแก๊งแทนป่าไหนไป
มามามาลุงคิดถึงผมใช่ไหมล่ะ
เออคิดถึงมึงอะไปไปไป
ไป ไปผมไปฟาร์มก่อนนะลุงคิดถึงผม
มึงรีบมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้ปื๊ด
มีตังค์ครับแสนหนึ่ง
โอ้
โห
เขาให้มาเถอะพี่
ลุงคิดถึงผมเลยไอ้ชิโร่ข้างกลางลูก
โอ้โหตอนลุงบอกให้ถึงผมดีดเลยเนี่ย
ไปมา
ไปไปเปลี่ยนชุดแก๊งแล้วก็ไปใส่เกาะไปไปใส่กรุงใส่เกาะแล้วก็เตรียมตัวไปฟาร์มงานลงงัดร้านแล้วก็ มึงต้องรีบขึ้นอาวุธให้เร็วนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยว่าไม่แน่มันจะมาดึงคอมึงลงอ่ะเดี๋ยวไอ้เหี้ยบ๊อบมันก็เลื้อนเองอ่ะมึงคอยดูมึงห้ามมันหน่อยกันแล้วกันนะ เมื่อกี้นี้ถ้ากูไม่ห้ามถ้าไอ้บ๊อบคุยมึงว่าตีไหมอ่ะกูถามมึงเลย
ไม่เหลือไม่เหลือ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันขึ้นแล้วนะเว้ยที่กำหมัดอ่ะมันขึ้นแล้วนะเว้ยมันก็มันขึ้นแล้วนะไอ้บ๊อบมึงเห็นปะ
ไม่กำเลย
มัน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 ควรตีพี่
มันขึ้นแล้วนะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ตีตั้งแต่วันที่ผมคุย
เขาจะคุยเรื่องจุดบ้านนะครับว่าเขาจะเลือกจุดไหน
มันก็เป็น story สามร้อย
ไอ้เป๊ปอยู่ไหนอ่ะ
แต่พี่ห้ามเมื่อกี้นี่พี่แปลว่าพี่อยากพักนะ
เอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวถาม
ไม่เราจะได้ขึ้นอาวุธมึงยังมึงมีปืนเลยถ้ามึงตีไป
ถามถามอย่างนี้ว่าถามอย่างนี้
ทีซีลอง
แล้ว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 ร้อยหกแล้วร้อยหกสิบใบที่ที่ทีซีเก็บอ่ะ
เฮ้ยไอ้เป๊ปมึงไปคุยเรื่องบ้านดิว่ามึงจะเอาหลังไหน
ลุงไม่ได้มาเถียงแฟร์แต่ลุงแค่จะถามว่าเราอ่ะอุ้มร้อยสี่สิบเหรียญอ่ะไอ้ร้อยสี่สิบใบอ่ะใช่เราได้เจ็ดใบอ่ะใช่ครับตามตามสกอร์อุ้มอ่ะใช่ อ้าวแล้วทำไมไม่เก็บอ่ะร้อยหกสิบใบที่เหลือ
ไอ้มานี่มามานี่ไอ้เป๊ปมานี่เลย
ครับลุง
กับแซซี่อ่ะแซซี่อ่ะแซซี่มานี่อ่ะ
หัวเขียวหัวเขียวแซซี่มานี่
เขาไม่เอ้า
ทางนี้พี่ชายพี่ชายหัวเขียวทางนี้ พี่ชาย พี่ชายหัวเขียว พี่ชายหัวเขียวทางนี้ทางนี้ทางนี้
ก็เดี๋ยวเรื่อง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 บ้านนะครับเอาเอาเป็นแบบนี้นะเอาเป็นคุณน่ะผมให้เกียรติคุณก่อนก็คือคุณเลือกได้หนึ่งหลังแล้วก็ผมเลือกหนึ่งหลังแล้วคุณก็เลือกอีกหนึ่งหลังแล้วผมก็เลือกอีกหนึ่งหลังแบบผัดกันเลือกโอเคปะจะได้แบบแฟร์
ๆซึ่งนั่นเป็น
สลับ
ใช่สลับกันครับแต่คุณเลือกก่อน
ส่วนทางเราอ่ะเรา
ใช่คุณเลือกก่อน
ไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียก
จะมาหักเราได้ไง
หัวมาคุยได้ไหมอ่ะผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ
อ่าได้ได้ไอ้เป๊ปมึงคุยกับเขาเลย
ได้ครับได้ คนนี้ใช่ไหม
โอเคได้ครับ
ให้มันครบอ่ะ
ใช่มัน
อะไรวะ
ห้าเหรียญทั้งหมด
คุยคุยกับเพื่อนลุง
เพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงอยู่แก๊งนี่
ใช่เพื่อนสามสามสี่ปีแล้วเพื่อนคนนี้
มึงไปทำให้มันแข็งแข็งไฟดิเฮียมึงอุ้มมันเก่งไฟไม่เก่งเลย
ไม่คือเอาจริงนะลุงผมอยากเล่นให้แม่งสุดกว่านี้แต่คือมันเปิดมันโดนจังหวะเปิดเทอมไงมันเลยเหลือแค่ยี่สิบกว่า
เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่าไอ้ช่วงที่มึงเล่นกับกูนี่ได้ยังไม่เปิด
มึงมานี่ไอ้
ยังยังยังก่อน
เล่นกับกูกี่โมง
มึงยิ่งพูดมันยิ่งงงไอ้เต๋ย
ตอนเช้าจริงๆผมจะยื้อไปศุกร์เสาร์อาทิตย์กันด้วยซ้ำ
อ๋อ
แต่มันมัน มันไม่มันไงมันคนอยู่ก็เหนื่อยอ่ะ
อ่าอ่า
เออคนเดียวไปสิบรอบแล้วเนี่ย
อ่านึกภาพออกนึกภาพออก
ไม่
เช็คอิน
นั่นแหละ
เอาใหม่สู้กันใหม่เดี๋ยวตีกันใหม่มันมันอ่ะมันแล้วอยู่กับมึงตีกับมึงอ่ะมัน
งั้นงั้นงั้นฝากฝากแฟร์บอกบอกบูมด้วยแล้วกัน
ตีใหม่
ได้ได้งั้นเดี๋ยวให้ถ้าเกิดยังไงได้เดี๋ยวให้เป๊ปซี่เข้ามาเอาเหรียญขอบคุณครับ
มึงได้ยินเสียงใครพูดแล้วกูถามจริง
เออ
เงียบไปหมด
ไอ้เต๋ยมึงคุยกับใครอ่ะมึงคุยกับใครเต๋ย
มึงคุยกับใครอ่ะ
ไปแยกย้ายไปช่วยเอาไอ้เหี้ยปืนดันของดิไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปืนไปไปดันของแล้วก็เอาป่านไหนออก
สวยครับลุง
ไอ้เป๊ปไปบ่อยเป๊ปไอ้ปืนมึงไปบ่อยเป๊ปก่อนสิสวยคุยแล้วนั่นน่ะเนี่ยไปไปบ่อยเป๊ป
ครับลุงสวัสดีครับ
เป๊ปอยู่ไหน
เอาดีบัง
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เป็นอาจจะเป็นโรลบีก่อน
ไอ้เหี้ยบัง
ดาวไลท์
เฮ้ยพี่บังมีของอะไรบ้างอ่ะพี่ของนะดิ
ว่าแล้วมีแต่ไปดูต้องไปดู
จบโลจบโลไปจบโลไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนมึงเอาเนี่ยมึงได้ของแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่บางพี่บางจบโรยผมหน่อยผมไม่มีอะไรเลย
มึงไหวบังจบโลนี้เร็วไป
พี่บางผมไม่มีของเลย
พี่บังจบโลเนี่ยผมรับเองพี่
ขอบัตรแต้ม
ไอ้มีปืนไอ้มีปืน
เฮ้ยเปิดเดี๋ยวมึงจบโลกูมึงจบโลกูเดี๋ยวกลัวของพี่บังเอง
โอ้ของกูน้อยของมึงกูมีปลาฉลาม
เออผมไม่มีอะไรเลยไง
ปากฉลามไม้กอล์ฟอ่ะ
ไอ้บังหายบังหายไปไหนแล้วเนี่ยทำไมหายไปไม่
เขาอยู่
นู่นเหรอ
ยูเอฟนู่นไงเขาอยู่
เห็นก็เห็นหายไปเที่ยวนู่นนี่นั่นตลอดเลยเราเนี่ย
ใช่ครับไปคุยงานครับลุงลุงเดี๋ยวประมาณเดือนสิบเดี๋ยวมางานรับรถด้วยนะครับ
เฮ้ยเอาดี
ครับ
มาแล้วเหรอ
สามห้าพี่
เจ็ดหกห้าเหรอ
แม็กไม่เจ็ดห้าศูนย์ครับ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์หรอ
เห็น
ไปวัดกันสนามสักรอบไหมอยากเจอเหมือนกันน่ะ
มีติดปลายนวมไหม
มาเท่าไหร่ดีอ่ะอยากเจออ่ะจะเจอคันไหนอยากเจอพวก อาร์ เอ็กซ์ อ่ะไอ้ซูเปอร์อย่างเงี้ยเจอกันสามสี่อย่างเงี้ยอยากเจออ่ะไหวเปล่าซูเปอร์ไหวเปล่า
สามสี่กับสามสี่นะน่า
ยังอยู่อู่อยู่ในรถผมอะ
เอาออกไว้ได้ก่อนเถอะอูอ่ะไอ้บางหาฝากขายสามสี่เนี่ยจะขายแล้วอ่ะ
ไอ้แล้วลุงจะไปซื้ออะไรกับ
มันจะขายแม็กด้วยเนี่ยฝากฝากหน่อยเด
ลุงซื้ออะไรซื้อห่อเหรอ
ไม่จะซื้อซื้อสามห้าถ้าขายสามสี่ก็จะซื้อ จี ที สาม
ครับครับอ๋อ
ถ้าขายแม็กออกก่อนก็จะซื้อสามห้าฝากฝากหน่อยเดฝากหน่อยเดมีคนสนใจมีเพื่อนเพื่อนสนใจ
แต่ตอนนี้พี่ขายของในเมือง
ผมขายไปแล้วคันดำผมอะ
คันไหน
ขายของในเมือง
อุ้ยไอ้เหี้ยราคาไม่ตอนแรกกูจะทักมึงไปแล้วตอนแรกกูจะทักมึงไปแล้วไอ้เหี้ยมันออกก่อน
โอ้วันเดียวเอง
ไอ้เหี้ยมันไวเว้ยสามห้ากำไรปะมึงขายถูกนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่มันตัวตัวตัวโฉมนั้นมือหนึ่งมันลงมาเก้ากว่าแล้วลุง
อ๋อโอเคโอเค get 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 แล้วมันมีของแต่งด้วยไง
ใช่ใช่ครับ
มีของแต่งด้วยต้องขายแพงกว่านี้สักหน่อยอ่ะห้าแสนไอ้ที่มึงล่อเอาวันเดียวออกเลยอ่ะกูเห็นโพสต์แป๊บเดียวกำลังทักไปอยู่ดีปิดซะแล้วไอ้เหี้ย ฝากเลยนะ
ได้ครับได้เดี๋ยวลุงส่งรายละเอียดให้ผมก็ได้
ได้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 
ครับ
ไปแยกย้ายไปฟาร์มไปแยกย้ายไปฟาร์มไปเปลี่ยนชุดแก๊ง
ไปฟาร์มก็ได้
มามามาพี่บังไปกับผม
เออพี่
ร้านลับอ่ะร้านลับมีใครอยากงัดเปล่างัดเป็นเปล่าร้านลับร้านลับตรงไอ้
เลเบลอะ
ปั๊มรับล่างอ่ะปั๊มรับล่างตรงท่าเรือ
ผมผม
ดังนะเสียงมันจะดังเลยนะมันดัง
พอยังไม่ได้ครับ พอยังไม่ได้
พี่เป๊ปอยากได้บ้านหัวใจ
ที่อยู่ไหนนะนี่
ใจได้ปะ
บ้านหัวใจ
หัวใจรถ
ไอ้เป๊ปแล้วก็ฝากอ่า
หัวใจอ่ะ
ของเราเราจะได้กี่หลังวะที่เอาไปแจกจ่ายประชาชนสามหลังใช่ปะไอ้แจกขายแก๊งเราจะไม่ให้เราจะไม่ให้อ่า ประชาชนงัดนะเป๊ปเราจะให้แค่แก๊งอย่างเดียวนะ
ให้แค่แก๊งอย่างเดียว
ใช่เขาใครมาก่อนคือได้ก่อนให้เขาต่อแถวกันเลยอ่ะ
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
ผมลืมบอกมันมีเรื่องนี้ด้วยอย่างเช่นเวลางัดบ้านมันต้องตีกันนะพี่
เอาเราไม่ให้ตีไงเราไม่ให้ตีไง
กฎไงบ๊อบเราเปลี่ยนกฎไม่ให้ตีเลยเพื่อน
เราเปลี่ยนกฎมาให้ตีเลย
เรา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 ประกาศได้กับพี่
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวเรา
ตีก็ได้
เคลียร์เคลียร์ loop เสร็จก่อนเดี๋ยวเคลียร์ loop เสร็จก่อน
ว่าแม่งแก๊งใหม่เข้ามาแล้วแม่งไปงัดแม่ง
อ่าเป็นนะของเราจะเป็นสองหลังตรงสังกะสีกับร้านปืนอุตสาหกรรมเลเวลล่างและอีกหลังหนึ่งอ่ะอยากได้ตรงไหนกันขอขอจุดหนึ่งหลังสุดท้าย
ปูนไงปูนสองถุงไงพี่
สังสีคือตรงไหนวะ
สีตรงข้างสเตเดียมไงเพื่อน
เลขอะไร
หลุบร้านรอนิดเดียวหลุบร้านรอนิดเดียว
เราได้กี่หลังอ่ะเนี่ย
เราได้สามหลังที่เป็นคุมของเรา
สามหลังล่างเลยไม่ดีอ่ะพี่
สามหลังเลเวลล่างไงเออ
หลังเลเวลล่างตรงตรงไอ้ปั๊มลับใช่ไหม
ปืนเลเวลล่างร้านปืน
ร้านปืนเลเวลล่าง
ก็ไอ้ปั๊มปั๊มรับอะไอ้ตรงใกล้
ก็สังกะสี
แล้วก็สังกะสี
อะไรวะ
ผมไปไป
อะไร
เขาหนีเลยลุงเขาเจอลุงเลยอะ
ใคร
ผู้หญิงอะสองคนอะนะ
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงเหี้ยอะไรสัตว์
หนีเลยบอกว่าซวยแล้วเนี่ย
ไอ้เฮียตีมันหิวอ่ะ
อะไร แต่งตัวอยู่ดีขอร้องอย่าไปพัวพันอะไรพวกนี้เถอะ
อยู่ไปพันบัวอย่าไปพันบัว
มันมาบอกกับลุงว่าอะไรแก๊งเซิร์ตอ่ะมันบอกลุงว่าอะไร
บอกว่าอะไร
มันพูดกับลุงว่าอะไรตอนนี้มันเรียก เจ เค ไปคุยนะ มันมันให้เหตุผลว่าอะไร
พงน้องปิดเทอม
เปิดเทอม
เออเปิดเทอม
อ่าก็เลยแบบไม่มีคนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มันบอกว่ายอมดีกว่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไม่มันก็ดีนะ ก็ดีนะเห็นด้วยนะ
ก็ดีก็ดีก็ดี
เอาไม่ได้จัดหรอพี่ใส่หมวกไอ้นั่นอะหมวกกีบอะหมวกมีปีกอะพี่เด
ไหนบอก
ผมไม่บอกไอ้หมวกไอ้เนี่ย
เอ้ยมีเงินบ้านตีของเงินหน่อยเดเลข
ไม่มี
ห้าสองสี่
ไม่มีไม่มี
ไม่
มี
คนมาดิเฮียเร็วๆ เยสนี่ชื่อช่องเมียกูด้วยอโลน ไงเปียว
ปลดร้อยผมเดปลดล็อกร้อยผมเด
อ่ะปลดละปลดไม่ถึงไอ้สัตว์ถึงละ เฮ้ยแว่นอยู่ตรงไหนอะเท่ว่ะแว่นอะ
นั่นนี่ใครใส่
คนที่อะไรแว่นใส่แบบใส่กันแบบนี้วะแล้วมันไม่หลุดจากหูอ่ะวะ
เออมีนะบางคนอะเท่จะตายนะชีวิตจริงอะ
ใช่เหรอ
บอกให้ใช่โคตรเท่โคตรหล่ออะ เบื้อยอะหล่อลงเบื้อยอะโคตรหล่อลงเบื้อยอะเย็ด ตึงแบบตึง
ผมน่าจะไม่อยู่อ่ะ เพราะผมไปทำธุระที่ประเทศนอกด้วยครับไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวนะคือตอนนี้ลูกผมอะคือต่างด้าว ตอนนี้ไอ้กัสอะคือต่างด้าวยังไม่ได้ทำสัญชาติไทยเลยต้องไปเอาใบที่โรงพยาบาล นะครับไปเอาใบที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมาทำที่ไทยเพราะว่า ใบเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลสวีเดนไง
ฮัลโหลครับลุง
ครับว่าไงครับ
เอ้ยลุงรับจูนรถป่ะครับ
ได้ครับมาดิอยู่ที่เอ่อกระดาษกลางรอกระดาษกลางก็ได้เดี๋ยวไป
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไป
อะไร
เปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนเลย
ผมยังไม่ได้แทงเลย
พ่อเยอรมันรู้ไหมผมไม่ใช่คนเยอรมันผมสวีเดนผมไม่ได้สัญชาติเขาครับสัญชาติเขาผมเคยไปขอแล้วเขาไม่ให้ครับเขาบอกว่ามึง มึงไม่ work ที่จะให้ ไปเคยขอแล้วครับเขาไม่ให้ ไม่การขอสัญชาติเขาเนี่ยคือต้องเก่งภาษานะหมายถึงต้องเขียนได้พูดคล่องนู่นนี่นั่น แต่ไม่มีอันไหนเลยที่กูสามารถทำได้ทุกข้อ เขาก็เลยไม่ให้ครับ คือไปเรียนภาษาบ้านเขาอะแทนที่จะ เก่งเลย เหมือนไม่ได้ไปอะเอาพูดตรงๆนะเหมือนกูไม่ได้ไปอะ เฮ้ยใครซื้ออาหารนะแบ่งกูหน่อยดิ ไอ้รถกบไอ้เนี่ย เฮ้ยแบ่งอาหารหน่อยดิใครวะเนี่ยลุงขออาหารหน่อย ห้าสองสี่ อันนี้จบแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆได้ฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวได้เล่นกันอยู่แล้วกับชุดขาวอะไม่ต้องกลัว ไม่เอาท็อปหลักก็ไม่เอาตังค์อะ ไม่เอา
ต้องใส่ชุดแก๊งงัดด้วย
แล้วใส่เกาะงัดได้ปะ
ใส่เกาะได้ครับลุงที่มันแสดงถึงชื่อแก๊งอะครับลุง
อ่า
ปูนปูนปูนเราไม่ต้องคุมลูปหรอกปูนเราปล่อยแล้วปะ
ปล่อยเลยปูนปล่อยเลย
ปูนปูนเราเสรีเลยครับเพื่อนๆปูนเราเสรีเลย คือจะเป็นอย่างนี้ครับลุงที่คุยกันไว้ของเราคุมสามหลังของเขาคุมสามหลัง ที ซี จะเอาไปสองทีนี้มันก็จะเหลือว่างเป็นฟรีหกซึ่งฟรีหกเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นกฎที่แบบว่าถ้าตำรวจไม่พอเนี่ยต้องใส่หน้ากากเพื่อตีกันแย่งของแต่ตอนนี้เราจะเอากฎนั้นออกไปเลยที่ผมคุยกับเขาเมื่อกี้นะให้เป็นหกหลังเนี่ยฟรีแต่ต้องใส่ชุดแก๊งงัด แล้วก็ถ้าหากว่ามีแก๊งไหนฝ่าฝืนให้แจ้งมาทาง ที ซี ถ้าแก๊งเขาตีไหวให้เขาจัดการแต่ถ้าเขาตีไม่ไหวจะเป็นสองจักรพรรดิลงไปเคลียร์คือ แซด ซี กับธนาคาร
โอเค
ประมาณนี้เป็นหกหลังที่เราไม่ต้องแบ่งกันดูแต่คือเราช่วยกันดูไปเลยช่วยกันเคลียร์ไปเลยอย่างนั้นง่ายง่ายกว่ากับทั้งคู่
คุยกับ ที ซี นะ ที ซี ครับ ที ซี อ่าแล้วก็ผมมีกฎอันนึงที่จะมาให้อ่าแก๊งอื่นทำตามครับ อ่าเรื่องเรื่องเรื่องกฎคุกครับ
กฎคุก
ใช่ใช่
ว่ามาเลย
ก็คือคนที่แหกอะครับ คนที่มาช่วยแหกอะห้ามตีเขาเด็ดขาดเลยครับทุกกรณี
ในกรณีที่มีการว่าจ้างช่วยแหก
ใช่ครับถูกต้องครับ
ห้ามตีคนช่วยแหก
ใช่
อืม
งั้นเอาอันนี้เอาเป็นเข้าที่ประชุมแก๊งไหมเดี๋ยวก็น่าจะ
ได้ครับ
แก๊งอยู่
ได้ได้ได้
เป็นแบบนั้นดีกว่าครับลุง
โอเคโอเคได้ครับ
ได้โอเค
ตาเต็งโดนแบนไปครึ่งแก๊งมั้งครับ
ลุงมาพอดีเนี่ยปืนครับไอ้ลุงมาแรงเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ปืนมาแรงกันตัวแล้วครับลุง
ก็เอาเงินให้มันไปตีเหรียญดิ
ลุงรู้แล้วลุงคิดถึงผมไหม
มึงเอาให้มันไปตีเหรียญดิ
ติดหนี้ทีซีอยู่ด้วยห้าล้านนะครับตอนนี้
เราเหรอ
ใช่ครับเรา
เข้ามาช่วงนี้จะลำบาก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้าตอน
กำลังจะเรียกเก็บเงินแก๊งหลังจากนี้ครับลุงลุงคิดว่าไงครับ
ดีดีดี
งั้นงั้นผมยังไม่เข้าดีกว่า
ชิโร่ ห้าสองสี่โอนตังมาห้าล้านดิ
เก็บเงินแก๊งเราต้องเก็บเงินแก๊งกันบ้างละให้มัน
ห้าสองสี่
ใช่ไหมครับโอเคครับ
ให้แค่เก็บแบบแสนหนึ่งก็ได้สองแสนก็ได้เก็บแค่สองแสนในเดือนเดียวสองแสนโอ้ยวันเดียวก็สองแสนได้แล้วนะ
เลขอะไร
เลขห้าเจ็ดเก้าครับลุง จ่ายค่าเหรียญเข้าแก๊งที่เราติดไว้ตั้งแต่ตอนเราตั้งแก๊งตอนมาเมื่อสองเดือนก่อนนะครับ
ขอใส่หมูหน่อยไหมพี่เบ๊
ได้กินได้กินกระเป๋าแล้วครับ
สองเจ็ดเก้าครับจะเอาหมูพี่ไปขาย
เอฟขอตังค์ให้ผมด้วยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเก็บเงินแก๊งมาจ่ายให้ตาม
เฮ้ยเราไปคุยที่กระดาษว่ะเราไปรวมกันกระดาษไม่ต้องกระดาษ
ผมมีนี่นะพี่เบิร์ดดู
กระดาษกระดาษกลางกระดาษกลาง
เอ้ย
ไป
เฮ้ย
ใช่ไหม
เออลุง
กูจูนรถก่อน กลางกลาง
กระดาษกลางนะรวมกระดาษกลางลุงบอกกระดาษกลาง
เปลี่ยนไม่ไม่ไม่เปลี่ยนที่รวมคุยกันเป็นกระดาษกลางกว่าจะได้คุยกับประชาชนได้ด้วย
ไปรวมไปกระดาษกลางให้หมดเลยเดี๋ยวผมปัดดันแท็กก่อน
ไม่มึงมึงจะให้มันรวมมาให้เผื่อคนอื่นคุยงานอยู่ ทำงานนู่นนี่นั่น คนที่ว่าง นั่ง
ใครว่างใครว่างก็มาใครว่างก็มา
อยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ยแถวบริเวณนี้ก็ได้
ครับลุง ได้คุยกับประชาชนด้วยเพื่อน ตอนนี้ ตอนนี้ใช่เป็น
รถท็อปไปไหนอยู่ที่ใครวะ
ใช่ใช่ใช่
รถท็อปก็อยู่ที่ใครวะ ชิโร่ เอ้ยใครวะเนี่ย
ครับลุง
นายจ๋า
ผมมาจากไอ้ลัทธิมารสวรรค์
อ้าวไอ้เฮียนี่มันเป็นอันนี้เหรอ
ครับว่าไงครับ
ชินเหรอไอ้สัตว์
ลุงลุงรับจูนเท่าไหร่
ห้าแสนครับห้าแสน
ทั้งจูนใหญ่จูนเล็กก็ห้า
จูนจูนเล็กจูนเล็กผมไม่รับอะดิผมจูนไม่เป็นอะจูนเล็กอะ รับแต่จูนใหญ่อะจูนเล็กจูนไม่เป็นเลยดิ
ลุงมีจูน
อะไรวะ อะไรครับตีตี ผมไม่มีขายนะจูนใหญ่อะ หมดแล้วอะดิหมดเกลี้ยงเลยอะ ไอชิโร่มึงขายรถได้เลยนะแล้วนะไอเฮียได้แล้วนะไอชิโร่ ชิโร่
เราติดเราติดหนี้เยอะเรา
ชิโร่ไม่อยู่ในวอร์ปลุง
แค่คนละสองแสนนะเพื่อน
มีรูปงั้นลงล้านล้านป่ะของเราอ่ะ แบ่งคนรูปงั้นลงล้านล้านด้วย ชิโร่
อ๋อเหรอครับลุง
เอ้ยไอ มึงขายรถบ้างยังเนี่ยไอเหี้ยเงินเริ่มหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไอติด story ครับลุงไม่ได้
ขายเลยกูอยู่กระดาษกลางมากระดาษกลางดิ
ได้ครับรับของไปนะครับ
คุยกันเป็นกระดาษกลางใครว่างก็มาใครทำอะไรอยู่ก็ทำไป
อยากให้พวกมึงอ่ะหาให้พวกมันอ่ะตั้งตี้กันเจ็ดเลยเป็นตี้ประจำของมันอ่ะงัดร้านอ่ะไอ้เป๊ปให้มันตั้งตี้อ่ะขอตี้เก่งไปอยู่ตี้เก่งนะเว้ย
นี่ถ้าเรื่องงัดร้านลุงคุยกับไอ้กีนได้เลยครับกีนมาคุยกับลุงเลยมากินเนี่ย
หัวหน้าหัวหน้าตีงัดร้าน
หัวเรืองัดร้านครับนี่หัวเรืองัดร้าน
หัวหน้าตีงัดร้าน
ไอ้กินกูอยากให้มีตี้เก่งตี้หนึ่งอ่ะไว้ชนทุกตี้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยเก็บที่พี่เจม
มึงต้องสร้างตี้เก่งมาตี้หนึ่งอ่ะตี้งัดร้านอ่ะ
ตี ตีเก่งตีเก่งมีอยู่แล้วครับมีมีอยู่ครับ
พวกไอ้เวทใช่ปะ
บางทีก็ใช่เอ่อถ้าเป็นตอนบ่ายจะเป็นผมจานพิงค์แล้วก็มาดีครับหลักๆแล้วก็จะมีๆก็จะมีแบบพวกเวทวันอะไรเงี้ยมาด้วยมีชิโร่ด้วย
เออมึง จัดการเรื่องงัดร้านเลย
แล้วภาคบ่าย
ใครไอเอ้ยเออเดี๋ยวมีพี่ปื๊ดเนี่ย
อ่า
แต่แม่งยังมือเปล่าอยู่เลยเนี่ย
มือเปล่าอยู่เลยควยไม่มีควยอะไรเลยมึงมีของ
ปกติตอนบ่ายๆจะมีมีสี่คนนะครับมีจานพิงค์มาดีผมแล้วก็พี่ปื๊ดอ่ะมีแค่นี้เลยสี่คนที่แบบเล่นแม่งแต่งานร้านอ่ะ
ผมมาได้
แล้วก็จะมีแบบว่าใครที่ว่างเข้ามาก็จะมาเติมอะครับ
airdrop เอาให้ได้นะ airdrop อ่ะต้องมาเล่นนะทุกคนนะ airdrop อ่ะใครไม่มามึงหักตังค์เอาเป๊ป
อ่าได้ครับได้
ห้าหมื่น
หักจริงนะเว้ยมึง
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเอาห้าหมื่น
ห้าหมื่นเอง
ขอขอ
เฮ้ยแสนแสนแสนดีกว่า
อ่าโอเคครับ
แสนแสน
หนึ่งใครไม่มาคือปรับเลยใช่ไหมครับ
ขอทราบเวลากิจกรรมหลักนี่หน่อยครับ
กิจกรรมหลักก็จะเริ่มสองทุ่มครับ
สองทุ่ม
ครึ่งป่ะ
สองทุ่ม airdrop ป่ะ
สองทุ่ม airdrop
ทุ่ม airdrop ครับ
สองทุ่ม airdrop
โอเค โอเคโอเค
ธนาคารจะเป็นสามทุ่มครึ่งกับเที่ยงคืนครับ
โอเคก็มีสามตัวที่เป็นตัวหลัก
เอาง่ายๆว่า มันจะสตาร์ทที่สองทุ่ม airdrop อ่ะ
โอเคครับได้รู้ว่าว่าจะต้องมากี่โมงไง
อ่ากิจกรรมเรา
ลุงครับผมขอรถกบไปฟาร์มได้ไหม
สองทุ่ม
ก็บอกเอาเลยเรียกอะไร
ใครสายใครสายให้ทักมาแจ้งผมเหมือนเดิมง่ายๆคุยกันง่ายๆติดธุระให้อะไรให้บอกผมเหมือนเดิม
แปดเอ็ดใช่ปะ
ใช่ครับแปดเอ็ด
ของกูเยอะนะอย่าให้หายนะไอสัตว์ของในรถกูไว้ใช้มึงเติมให้กูด้วย
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวคืนให้แบบชุด Happy Meal
เออจัดมาเลย
ก็คือต้องสแตนทุ่มว่าสองทุ่ม
เฮ้ยกูอยากได้ร้านราเมงว่ะไอ้เหี้ย
ต้องเป็นประชาชนนะครับลุงต้องเป็นประชาชนครับ
เฮ้ยแป๊บนึงแต่ลุงอาคมมีร้านราเมง
เดี๋ยวผมเปิดให้ได้นะครับ
เออลุงอาคมมีเหรอ
คุณกรรมสิทธิ์แล้ว
มีฮะแต่ผมให้ลูกไปแล้วครับลูกเป็นประชาชน
เอาเอาแล้วเราถือได้ปะ
มาสิ
เราถือไม่ได้ครับเราเป็นแก๊ง
งั้นทำไมผมเลยครับลุงผมยังไม่เป็นแก๊ง
มึงก็ต้องตีเหรียญไล่ปื๊ด
แม่ผมเปิดร้านราเมง
อยากได้รถฟาร์มจังเลย
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าจะส่งเงิน
ครับผมอยากได้รถฟาร์มมากเลย
ปื๊ดไปก่อน
อยากมีรถฟาร์มนะ
อ่าขอเก็บตังค์สองแสนไหวกันไหม